สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Mami พาเที่ยวนะคะ ก็ยังอยู่ที่จังหวัดน่านเช่นกันนะคะ เมื่อ EP ที่แล้วนะคะ เราอยู่กันที่บ้านห้วยหมีนะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศแล้วว่าบ้านห้วยหมีเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ สภาพอากาศภูมิอากาศของจังหวัดน่านเนี่ยเป็นยังไงนะคะ และ EP ที่2นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆ ขึ้นไปที่เปียงซ้อนะคะ เป็นจุดที่สูงที่สุดนะคะ สูงสุดเลย แล้วก็ เป็นวิวที่ทุกคนบอกว่าว้าวมากเลยอะค่ะ คือแบบสวยมากๆนะคะ เราก็จะตามกันไปดูนะคะว่าวิวที่เขาบอกว่าสวยเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ก็ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่ขึ้นเปียงซ้อเนี่ยเราก็เตรียมสบงเสบียงอะไรให้เรียบร้อยก่อนขึ้นไปนะคะ ระหว่างทางเนี่ยก็ไม่มีแผนอะไรมากมายค่ะ ก็หาไปเรื่อยๆนะคะ ว่าสถานที่ตรงไหนสวย เราก็จะกางเต็นท์ตรงนั้นนะคะ แล้ววันนี้ก็ เตรียมเสบียงเรียบร้อยแล้วที่สปันนะคะ พร้อมขึ้น เปียงซ้อกันนะคะ ก็ตามกันไปดูนะคะว่าเปียงซ้อวันนี้เป็นยังไงตามหนูมาค่ะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. So call it what you want it. 'Cause when I leave you like that, it's like every time I settle down, I turn around and want what I had. I had. I know that it's a gamble to put your heart in my hands.
But if you give me just a little time, I'll show you something you never had, never had. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little
เป็นไงคะเพื่อนๆ เห็นวิวและบรรยากาศที่เปียงซ้อแล้วนะคะ วันนี้ครอบครัวเราก็กินหมูกระทะเช่นเดิมนะคะ สาเหตุที่ต้องกินเพราะว่าวันนี้เราจะต่อสู้กันที่ 7 องศาที่เปียงซ้อบ้านสแกวิวตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามันหนาวจริงๆในค่ำคืนนี้นะคะ เราก็กินกันแบบง่ายๆ อย่างที่เห็นนะคะ หมูกระทะ มันเผา หรือแม้กระทั่งข้าวโพดเผานะคะ อะไรที่ร้อนๆนะมันช่วยได้ในค่ำคืนนี้ของเรานะคะ ความหนาวเริ่มเข้ามาเยือนแล้วจ้า โอเคเลยค่ะ เมื่อคืนเราก็ผ่านมรสุม 7 องศาไปได้ด้วยดีนะคะ และเช้านี้นะคะเราก็จะมีเชฟจาก กรุงเทพนะคะ ก็คือน้องภูนั่นเองนะคะ ก็จะมาทอดไข่เจียวให้เรากินอาหารเช้า แล้วก็กินเสร็จเราก็จะเก็บเต็นท์สัมภาระทุกอย่างแล้วลงไปที่จังหวัดน่านกันนะคะ ดูฝีมือเชฟเราสักก่อนดูนะคะ เราชอบนะคะ เวลาที่มาแคมปิ้งคือ1เราได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับในครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกทุกอย่างนะคะ เรารู้สึกว่าเราโอเคกับจุดๆตรงนี้ นี่แหละค่ะคือคำตอบทำไมเราถึงชอบมาเที่ยวสถานที่แบบเงียบๆกางเต็นท์แบบนี้นะคะ คือเราได้ทำกิจกรรมร่วมกันคุยอะไรเรื่องเดียวกัน แฮปปี้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ลงไปด้านล่างจังหวัดน่านระหว่างทางเราก็จะแวะคาเฟ่ไปเรื่อยเปื่อยนะคะ อันนี้ก็คือคาเฟ่หลงเขานะคะ ซึ่งหลายๆคนที่มาจังหวัดน่านเนี่ยก็ชอบมาสถานที่ตรงนี้ก็คือหนึ่งคือหนูเข้าไปแล้วเนี่ยให้อารมณ์เหมือนมาแคมปิ้งเลยทุกอย่างทุกจุดเป็นแคมปิ้งกาแฟอร่อยทุกอย่างคือ perfect มากๆเลยนะคะบรรยากาศก็เป็นแบบนี้ที่เราเห็นนะคะ คนเยอะมากๆก็ยังมีโอกาสได้1แก้วมากินนะคะ เกือบไปแล้วค่ะ เกือบไม่ได้กิน ค่ะ และนี่ก็คืออพาร์ตเมนต์อุดมรัตน์นะคะ เราได้มาถึงตัวเมืองน่าน เราก็ได้หาที่พักที่นี่ที่ใกล้วัดภูมินทร์ที่สุดนะคะ ตรงเนี้ยคืนละ 500 บาท เราจะเอารถจอดไว้ที่หน้าอพาร์ตเมนต์ แล้วเราก็จะเดินหาอาหารกินไปเรื่อยเปื่อยนะคะ เพื่อที่จะมาพักผ่อนสักงีบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะออกตะลุยที่ถนนคนเดินนะคะ เราก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะคะ เราก็เดินไปเรื่อยเปื่อยของเรา เพราะว่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันอยู่ใกล้กับวัดภูมินทร์ที่เราจะเดินนะคะ เราก็เดินไปเรื่อยเปื่อยชมทิวทัศน์วิวเมืองน่านนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศ ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ถนนคนเดินที่วัดภูมินทร์นะคะ จะมีเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าคืนที่เรามานะคะ คนเยอะโคตรเยอะมากๆ เยอะจริงๆนะคะ คือแบบเบียดกันจริงๆอ่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ใครหลายๆคนก็เข้าในตัวเมืองที่จะมาเดินนะคะ เราก็ เดินซื้อกิน เมื่อ เราซื้ออาหารเสร็จนะคะ เราก็จะมานั่งกันตรงที่ลานกว้างๆที่เขาจัดให้นะคะ ตรงขันโตกนั่นเอง เราจะนั่งเสร็จกินตรงนั้นให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะแยกขยะเนี่ยไปทิ้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ และระหว่างนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ไปถ่ายรูปเนาะซุ้มลีลาวดีตรงนี้กลางคืนเนี่ยเปิดไฟสวยมากๆ เราก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายรูปนะคะ ตามภาพก็บรรยากาศดีวิวสวยเหมาะแล้วค่ะ ที่ เป็นจังหวัดที่หลายๆคนอยากมาเงียบสงบน่านเนิบเนิบ